มาแล้วครับ ด่วนพิเศษทักษิณารัฐที่สามสองนะครับ เดี๋ยวจะเข้าประแจหมายเลขแปดนะครับ ย่านชุมทางหนองปลาดุกนะครับ เพื่อเข้าทางสองนะครับ เพราะว่ามีขบวน ด่วนพิเศษที่สี่สามนะครับ อยู่ที่ทางประธานนะครับ นี่นะครับ ผ่านประแจหมายเลขแปดเข้ามาแล้วนะครับ มายังด่วนนะครับ เพราะว่า ด่วนพิเศษที่สี่สามรอนานแล้วนะครับ มาเร็วมากเลยครับ ทำขบวนโดยฮิตาชิ สี่ห้าสองสอง นะครับ ลูกรักผมเองนะครับ นัมเบอร์สุดท้ายของรุ่น เอช ไอ ดี นะครับ นี่นะครับ ด่วนพิเศษทักษิณารัฐอาจจะต้องรอขบวนสองห้าเจ็ดด้วยนะครับ เดี๋ยวขบวนด่วนพิเศษที่สี่สามก็จะเคลื่อนขบวนออกจาก ชุมทางหนองปลาดุกนะครับ นี่นะครับ ด่วนพิเศษสี่สามเร่งเครื่องแล้วนะครับ เร่งเครื่องออกแล้วนะครับ คาดว่าด่วนพิเศษทักษิณารัฐต้องหลีกให้สองห้าเจ็ดด้วยนะครับ นี่นะครับ ด่วนพิเศษที่สี่สามนะครับ เดินทางไปแล้วนะครับ สำหรับ ใครที่รอสองห้าสองนะครับ ต้องรอนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าวิ่งตามหลัง ขบวนรถเร็วมานะครับหนึ่งเจ็ดสองนะครับ ไปแล้วครับสี่สามนะครับ นี่นะครับ ด่วนพิเศษทักษิณารัฐที่สามสองนะครับ หลีกที่ทางสองนะครับ น่าจะหลีกให้กับขบวนสองห้าเจ็ดด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามารับชมกันครับ มาแล้วครับ ปู่ จี อี เค นะครับ ลากขบวนสองห้าเจ็ดมาแล้วนะครับ มีรถขบวนบรรทุกหินจอดอยู่ด้วยนะครับ ปู่ จี อี เค นะครับทำขบวนสองห้าเจ็ดนะครับ นี่นะครับ เข้าจอด ชุมทางหนองปลาดุกนะครับ โดยมีขบวน ด่วนพิเศษทักษิณารัฐที่สามสองนะครับ หลีกให้ทางสองนะครับ ใครจะออกก่อนกันนะครับ ระหว่าง สองห้าเจ็ด กับ ด่วนพิเศษทักษิณารัฐที่สามสองนะครับ ด่วนพิเศษทักษิณารัฐที่สามสองก็ยังคงต้องรอห่วงทางสะดวกนะครับ ยาวมากๆนะครับ ด่วนพิเศษทักษิณารัฐ ออกพร้อมกันนะครับ ออกพร้อมกันนะครับ นี่ฮะ เสียงเร่งเครื่องระหว่างปู่ จี อี เค กับ ฮิตาชินะครับ สี่ห้าสองสอง นะครับ ส่วนปู่จะไปเข้าประแจหมายเลขสิบนะครับ ส่วน ฮิตาชินะครับ จะออกประแจหมายเลขหนึ่งนะครับ นี่นะครับ นี่นะปู่เดี๋ยวปู่ไปเข้าประแจหมายเลขสิบนะครับ ส่วนฮิตาชิ ออก ประแจหมายเลขหนึ่งนะครับ ที่ชุมทางหนองปลาดุกนะครับ นี่นะปู่ จี อี เค นะครับ หักขวานะครับ เข้าประแจหมายเลขสิบนะครับ เข้าสายตะวันตกนะครับ เอาฮะ หักเข้าไปแล้วนะครับ เร่งเครื่องนะครับ ส่วนเจ้าฮิตาชิก็พาขบวนไปแล้วครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม ซับสไครบ์ สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ หนองปลาดุกชาแนลครับ มาแล้วครับขบวนสองห้าสองนะครับ ประจวบคีรีขันธ์ธนบุรีนะครับ สี่สองศูนย์แปดนะครับ อันต้อมนะครับสี่สองศูนย์แปดนะครับทำขบวน สองห้าสองนะครับ ประจวบคีรีขันธ์ธนบุรีนะครับจอด สถานีชุมทางหนองปลาดุกนะครับ ก็ผ่านไปแล้วนะครับสำหรับขบวนสองหกสองนะครับ ต้นทางประจวบนะครับ ปลายทางธนบุรีนะครับ ออกจากชุมทางหนองปลาดุกไปแล้วนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม ซับสไครบ์สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆหนองปลาดุกชาแนลครับ